สวัสดีครับ ผมต้อมอิสระประกันภัยจากศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำแผนประกันออมทรัพย์ กรุงเทพ 118 ซึ่งแผนนี้เด็ดมากครับ ใช้ลดหย่อนภาษีก็ได้ด้วยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปีนะครับกำลังวางแผนภาษีกันอยู่หรือเปล่านะครับ แผนนี้สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ แผนนี้มีจุดเด่นที่ แผนบริษัทประกันอื่นไม่มีครับ ผมดูมาหลายอันละ อันนี้มีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะ แล้วก็มาอัดวิดีโอนี้เพื่อมาเล่าให้ฟังครับ แผนนี้ครับ อย่างที่ผมบอกชื่อกรุงเทพ 118 ของกรุงเทพประกันชีวิตครับ เบี้ยประกันภัยนะครับเริ่มต้นนะ เดือนละ 1,200 บาทเท่านั้น รับประกันตั้งแต่อายุ 1 เดือนถึง 60 ปี ชำระเบี้ยนะครับ 12 ปี รับความคุ้มครองนานถึง 18 ปีครับ ก็คือสัญญา 18 ปีนั่นเอง แต่ชำระเบี้ยแค่ 12 ปีนะครับ คุ้มครองชีวิต 18 ปี ชำระเบี้ย 12 ปีตามที่บอกเลย ครบกำหนดสัญญารับเงิน 118% ของเบี้ยนะ ของเบี้ยชีวิตที่ชำระแล้วไม่ใช่ทุนนะครับ จ่ายเงินมาเท่าไหร่ 12 ปีนะครับ ครบกำหนดสัญญารับเงินคืน 118% ของเบี้ยที่ชำระ อันนี้คือผลตอบแทนรับในปีสุดท้ายของสัญญานะ ไม่มีระหว่างทางนะครับ สิ่งนี้ครับที่ผมคิดว่าเด็ดมากนะครับ ของแผนนี้ก็คือแผนนี้นะครับจะให้ความคุ้มครองฟรีฟรีไปเลยนะครับ ตอนที่ 1 ประกันอุบัติเหตุที่คุ้มครองการเสียชีวิต สูญเสียอวัยวะและสายตาเนื่องจากอุบัติเหตุ รับฟรีไปเลย ตอนที่ 2 ค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากอุบัติเหตุนะครับ นั่นก็คือให้ความคุ้มครองฟรีเพิ่มมาในประกันอุบัติเหตุนั่นเอง ทั้งคุ้มครองชีวิตอวัยวะสายตาและค่ารักษา มาดูรายละเอียดกันครับ อย่างแรกนะครับ เนื่องจากแผนนี้เป็นประกันชีวิตแบบออมทรัพย์นะครับ ก็จะมีการคุ้มครอง การเสียชีวิตทั่วไปด้วยนะครับ ก็คือคุ้มครองอะไรหากเสียชีวิตในระหว่างสัญญา 18 ปีนี้ อย่างแรกนะครับที่จะได้คือ เงิน 118% ของเบี้ยชีวิตที่ชำระแล้ว ก็คือเบี้ยระหว่างทางที่เราจ่ายมา บวก 100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย เช่นทำ1ล้านบาท ก็รับ 1 ล้านบาท บวกเบี้ยที่ชำระแล้วอีก 118% นี่ครับ บวกไปเลย อันนี้คือคุ้มครองเสียชีวิตทั่วไปนะ และหากเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุนะครับ รับ อีก 100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยไปเลย และหากไม่ได้เสียชีวิตนะ แต่ว่าสูญเสียอวัยวะและสายตาเนื่องจากอุบัติเหตุนะครับ ไม่ได้เสียชีวิตนะ แต่ว่าสูญเสียอวัยวะก็รับไปเหมือนกันครับ 100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย เช่นทำ1ล้านก็รับ 1 ล้าน และไฮไลท์อย่างหนึ่งที่ผมบอกก็คือเรื่องค่ารักษานะครับ ค่ารักษาพยาบาลนะครับ เนื่องจากอุบัติเหตุนะ จะได้ตามค่าใช้จ่ายจริงสูงสุด 5 เท่า ของเบี้ยประกันชีวิตรายเดือนต่อครั้งที่เข้ารักษา เช่น หากเราชำระเบี้ยรายเดือนเดือนละ 5,000 บาทนะ เราก็จะได้วงเงินค่ารักษา 25,000 บาท ไปใช้เลยครับ 18 ปีที่สัญญานี้มีความคุ้มครองอยู่ เหมือนเราได้ประกันอุบัติเหตุไปใช้เลยวงเงินค่ารักษา 25,000 บาท ถือว่าเด่นมากนะครับ และอย่างที่ผมบอกนะครับ สัญญานี้พอครบปีที่18ปุ๊บ เราก็จะได้รับเงินคืน 118% ของเบี้ยที่ชำระแล้วนะครับ แม้ว่าผลตอบแทนอาจจะดูไม่สูงนัก แต่แผนนี้สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ และได้ผลตอบแทนที่โอเคนะ ถือได้โอเคระดับหนึ่ง แต่ไฮไลท์คือให้ประกันอุบัติเหตุและคุ้มครองชีวิตที่ค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเบี้ยนะครับ วงเงิน 1 ล้านบาทนะ ทุนชีวิต 1 ล้านบาทนะครับ ผมจะยกตัวอย่างที่อายุ 30 ปีแล้วกันนะครับ 30 ปีนะ เบี้ยรายปีนะครับ อยู่ที่ปีละ 65,270 บาท หากเราอยากจะชำระราย 6 เดือน เดี๋ยวผมจะลองดูทำอะไรให้ดู 65270 หาร 2 นี่ครับ เห็นไหม ผมหาร 2 ตรงๆเลยนะ เหลือ 6 เดือนละ ครึ่งปีละนะ 32,635 นี่ครับ แผนประกันตัวนี้นะครับ แม้ว่าเราจะแบ่งชำระเป็นราย 6 เดือน 3 เดือน หรือรายเดือน จะไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้น ทำให้เราสามารถจ่ายเบี้ยได้อย่างสบายใจได้เลย ดีไหมเดี๋ยวผมจะหารให้ดูอีกรอบเลย 65270 หาร 12 นี่ครับ 5,439 เห็นไหมหารเลยไม่มีอะไรบวกเพิ่ม แฟร์ไหมครับ แผนนี้ของกรุงเทพประกันภัยนะครับ จัดให้เลย และอย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างเช่น เพศชายอายุ 30 ปีทำที่ทุน 1 ล้านบาทนะ คุ้มครองชีวิต 1 ล้านบาท จ่ายรายเดือนอยู่ที่ 5,439 ได้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลนะครับ คูณ 5 ก็คือ 5 เท่าของเบี้ยรายเดือน คูณ 5 นี่ครับ 27,195 บาท ค่ารักษาพยาบาลเอาไปใช้เลยครับ วงเงินเท่านี้ 18 ปี เอาไปใช้เลย ดีไหมครับ และอย่างที่ผมบอกนะครับ แผนนี้สามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับ ลดหย่อนภาษีได้นะ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงปลายปีแล้ว หากท่านทำเป็นรายเดือนนะ สมมุติว่าท่านจ่ายเบี้ยเป็นรายเดือนเนี่ย เดือน 11 เดือน 12 ท่านชำระเพียง 2 เดือนนะครับ ท่านสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้เพียง 2 เดือนนะ ก็คือ 5,439 คูณ 2 นี่ครับ 5,402 ท่านสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ 18,778 บาท ดังนั้นหากท่านตัดสินใจจะทำนะ ท่านต้องดูดีๆครับว่าท่านอยากจะชำระเบี้ยเต็มปีเลยไหมในปีแรก หรืออยากจะชำระเบี้ย 6 เดือนหรือ 3 เดือนหรือรายเดือน อันนี้ท่านลองพิจารณาดูนะ ซึ่งผมแนะนำปีแรกอยากให้ชำระเบี้ยเต็มปีไปก่อนเพื่อผลประโยชน์ทางภาษี แล้วปีต่ออายุปีหน้าท่านค่อยมาปรับเปลี่ยนใหม่ เป็นราย 6 เดือน 3 เดือนหรือรายเดือน ตามที่ท่านต้องการ เพื่อบริหารภาษีให้ดีๆ เพราะว่าภาษีเนี่ย จะคิดตามจริงเบี้ยตามจริงที่เราจ่ายในรอบปีภาษีนั้นนะครับไม่สามารถเอาทั้งก้อนมาที่เรายังไม่ทันจ่ายเนี่ยมาใช้ลดหย่อนไม่ได้นะเราจะจ่ายใช้เท่าไหร่จ่ายไปเท่าไหร่ก็ใช้ลดหย่อนภาษีได้เท่านั้นนะครับแนะนำว่าหากท่านเลือกปีนี้แนะนำให้จ่ายเต็มปีก่อนแล้วปีถัดไปท่านค่อยทำเรื่องเป็นราย6เดือน3เดือนหรือรายเดือนได้นะครับโดยทำเรื่องล่วงหน้าก่อนที่เบี้ยประกันจะต้องชำระก่อนหมดอายุ1เดือนนะครับก็คือทำล่วงหน้าไปก่อนดังนั้น แผนนี้ครับของกรุงเทพประกันชีวิตกรุงเทพ 118 จ่ายเบี้ยรายเดือนได้โดยไม่มีบวกเพิ่มให้ความคุ้มครองชีวิตที่ดีในระดับหนึ่งเลยถือว่าสูงเลยและให้ประกันอุบัติเหตุไปใช้ฟรีๆทั้งคุ้มครองชีวิตสายตาอวัยวะเนื่องจากอุบัติเหตุและให้ค่ารักษาพยาบาล5เท่าของเบี้ยรายเดือนที่เราชำระ หากท่านสนใจนะครับติดต่อเรามาได้เลยครับอิสระประกันภัยครับโทร 086 689 6894 หรือแอดไลน์มานะครับที่ LINE @itsara724 ครับผมลองทักมานะครับแล้วมาคุยกันวางแผนภาษีกันเพราะว่านอกจากแผนกรุงเทพ 118 แล้วผมยังมีแผนที่เด็ดเกี่ยวกับการวางแผนลดหย่อนภาษีด้วยประกันชีวิตทั้งออมทรัพย์และบำนาญมาแนะนำท่านจาก 15 บริษัทชั้นนำติดต่อเรามานะครับด่วนๆเลยครับก่อนที่จะไม่ทันรอบปีภาษีนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ